งานแถลงข่าวการแข่งขันแรลลี่การกุศลสาธิตปทุมวันครั้งที่ 27 Forward as One ชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ณ โรงเรียนสาธิตมศว ปทุมวัน โดยการแข่งขันแรลลี่การกุศลในครั้งนี้จะจัดขึ้นในวันเสาร์ที่ 30 กันยายน และวันอาทิตย์ที่ 1 ตุลาคม เส้นทางกรุงเทพพัทยา ณ โรงแรม The Heritage พัทยา Beach Resort โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเชื่อมความสามัคคีในหมู่ชาวสาธิตปทุมวัน ทั้งอาจารย์ ผู้ปกครอง ศิษย์เก่า ศิษย์ปัจจุบันรวมถึงผู้สนับสนุนทุกท่าน และยังเป็นการระดมทุนเพื่อสนับสนุนกิจกรรมต่างๆ ทั้งของสมาคมศิษย์เก่าสาธิตปทุมวัน และกิจกรรมของโรงเรียน สามารถติดตามรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ สมาคมศิษย์เก่าสาธิตปทุมวัน หรือสอบถามผ่านทางโทรศัพท์ 02-252-0781 ค่ะ
ก็ในนามโรงเรียนกันนะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณนะครับสมาคมศิษย์เก่านะครับ ที่ จัดกิจกรรมแรลลี่การกุศลครั้งที่ 27 นะครับ ในครั้งนี้นะครับก็เป็นถือว่าเป็นกิจกรรมอีกกิจกรรมหนึ่งที่ทางศิษย์เก่านะครับ จัดเพื่อให้เกิดความสัมพันธ์ระหว่างโรงเรียนกับศิษย์เก่า อันนี้คืออันที่หนึ่งอันที่สองคือศิษย์เก่าก็จะนำรายได้ส่วนต่างๆเนี่ยมาพัฒนาโรงเรียนโดยในเรื่องของการศึกษาในเรื่องของการพัฒนาครู ก็ในนามโรงเรียนต้องขอขอบคุณนะครับ ทุกๆ ครั้งนะครับ ที่ศิษย์เก่าได้จัดกิจกรรมนะครับ ก็ ต้องขอ ขอบคุณนะครับนายกสมาคมนะครับ ทุกครั้งเลยนะครับ ก็ โรงเรียนก็มีหน้าที่แค่ตรงนี้แล้วครับในเรื่องของการสนับสนุนในเรื่องของกิจกรรมของศิษย์เก่านะครับทุก ๆ กิจกรรมโรงเรียนพร้อมส่งเสริมนะครับ
เราก็คงไว้ในรูปแบบความสนุกสนานนะครับ สิ่งที่เราจะได้รับในฐานะเป็นผู้เข้าร่วมกิจกรรมก็คือความสัมพันธ์ระหว่าง ศิษย์ปัจจุบันศิษย์เก่าคณาจารย์รวมถึงอาจารย์อาวุโส แล้วก็ผู้ปกครองนะครับ จะมีกิจกรรมสนุกๆระหว่างฐานระหว่างทางเดินทางไปร่วมกัน รวมถึงพอไปถึงเป้าหมายแล้ว ตอนเย็นเราก็จะมีคอนเสิร์ตสนุกๆของคุณเจเจตรินร่วมกันด้วยครับสำหรับความร่วมมือในการที่เราดำเนินการกับโรงเรียนนะครับ แน่นอนว่าโรงเรียนเนี่ยเป็นที่ที่สร้างให้พวกเรามาได้ถึงทุกวันนี้ ดังนั้นกิจกรรมที่เรา ดำเนินการขึ้นเนี่ยนอกจากประโยชน์ที่จะได้รับแล้วนะครับ รายได้ส่วนหนึ่งเราก็จะนำไปสมทบทุนโรงเรียนนะครับ เพื่อพัฒนาไม่ว่าจะเป็นบุคลากรสถานที่ หรือว่าตัวนักเรียนเอง ให้พัฒนาเป็นบุคลากรที่มีประโยชน์ของประเทศชาติต่อไป โดยรายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยก็จะมีทุนเกล้าถวาย พระกนิษฐาธิราชเจ้าด้วยนะครับ
ครับก็จริงๆจะ เรียกว่างานนี้นะครับถ้าเกิดไม่มี องค์ประกอบต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องนะครับโรงเรียนอาจารย์เนี่ยคงไม่น่าเกิดขึ้นได้เลยครับ เพราะว่าทุกฝ่ายให้ความร่วมมือแล้วก็สนับสนุนเราอย่างดีครับผมนะครับแล้วก็งานเนี่ยเราทำทุกอย่างกันเองหมดทั้งหมดนะครับไม่ว่าการออกแบบนะครับการจัดงานต่างๆเนี่ยเราจัดการเองไม่มีการจ้าง organizer นะครับผมครับจริงผมว่าต้องบอกว่าคนที่มาร่วมงานนี่ มีหลายรุ่นมากนะครับตั้งแต่รุ่น เก่าๆเลยนะครับจนถึงรุ่นปัจจุบันนะครับก็ถือว่าเป็นการ เรียกว่าร่วมมือกันทั้งหลายหลายรุ่นเลยครับผมนะครับก็ถือว่าการมาจองทีมก็ถือว่าตอนนี้คับคั่งมากครับผม
ใช่ครับ อย่างผมเนี่ยผมอยาก รู้ว่าเพื่อนผมเป็นไงบ้างตอนนี้นะครับว่าหลังจากที่แยกย้ายไปทำงานมาแล้วเนี่ย งานเนี้ยครับเป็นงานที่ทำให้เดี๋ยวเราจะได้มาเจอกัน ก็ นอกเหนือจากความสนุกแล้ว ก็คงอบอุ่นครับคงแบบได้เจอหน้าเพื่อนเจอหน้าอาจารย์รุ่นพี่รุ่นน้องครับ ตามจุดประสงค์ของงานครับ
บอกผมในนามโรงเรียนแล้วกันครับในการติดตามข่าวสารเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ทางศิษย์เก่าได้ตอบนะครับในเรื่องของช่องทางในการ ที่จะติดตามนะครับแต่ว่านะครับในนามก็ขอเชิญชวนนะครับไม่ว่าจะเป็นศิษย์เก่าผู้ปกครองนะครับหรือคนทั่วไปก็ได้ครับมาร่วมกิจกรรมนะครับซึ่งเป็นกิจกรรม ที่สนุกอีกกิจกรรมหนึ่งนะครับก็ขอให้มาร่วมกันเยอะๆนะครับเดี๋ยวส่วนช่องทางเดี๋ยวเรียนเชิญท่านนายกครับ
ครับติดตามได้นะครับเว็บไซต์ของสมาคมศิษย์เก่าสาธิตปทุมวันนะครับนอกจากนี้เรายังมี Facebook แล้วก็ IG ให้ติดตามด้วยครับติดตามกันนะฮะจะได้รู้ว่าเรามีกิจกรรมอะไรสนุกๆสามารถทำร่วมกันได้ด้วยครับขอบคุณฮะ